เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Toma วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสภาจอมมารต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คำเตือน คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาบางส่วนจากในอนิเมะเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีกลายเป็นสไลม์ เนื้อหาในคลิปหากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ตามที่ผมได้กล่าวไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่าสภาจอมมารนั้นเป็นองค์กรที่รวบรวมเหล่าบุคคลที่ถูกขนานนามว่าเป็นจอมมาร โดยเป็นองค์กรที่ถูกก่อตั้งโดยจอมมารตนแรกของโลก มีนามว่ากีคิมสัน ในสภาจอมมารนั้นมีการหมุนเวียนสมาชิกอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งของสมาชิก เพราะบางคนนั้นถูกฆ่าตายโดยบุคคลอื่น หรือแทนที่ด้วยบุคคลอื่นทำให้สมาชิกนั้นไม่แน่นอน แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่ง สมาชิกได้ถูกจำกัดเอาไว้เพียงแค่10คน และถูกขนานนามว่า10มหาจอมมาร แต่ต่อมาเมื่อจอมมารริมารุได้เข้าร่วมก็ได้มีการเปลี่ยนตำแหน่งใหม่อีกครั้ง เนื่องจากมีการเปลี่ยนตำแหน่งของจอมมารเคแมนที่ถูกริมารุจัดการไป และมีการลงตำแหน่งของ จอมมารเฟย์และจอมมารคาริออน ที่ออกจากตำแหน่งเพราะเนื่องจากความสามารถมีไม่พอ จึงทำให้สมาชิกจอมมารนั้นลดลงไป2คน จนในท้ายสุดก็ต้องมีการเปลี่ยนชื่อจอมมารใหม่อีกครั้ง แต่สำหรับจอมมารนั้นการตั้งชื่อใหม่เป็นอะไรที่ยากลำบากมาก เพราะว่าชื่อ10มหาจอมมารเก่าก็เป็นชื่อที่กว่าจะตั้งได้ก็ใช้เวลาหลายปี ซึ่งก็ไม่รู้เพราะอะไร น่าจะว่างแหละ และพอไม่มีใครมีความสามารถในการตั้งชื่อ จอมมารแต่ละคนก็ต่างโยนกันไปโยนกันมา สุดท้ายแล้วหวยก็ลงไปที่ริมุรุ ซึ่งริมุรุก็ให้ชื่อสมญานามใหม่ว่าออสตาแกรมหรือจอมมารแห่งดารา8แฉก ซึ่งเป็นการเอาดาวมาเชื่อมโยงกับสมาชิกจอมมารทั้ง8ตน นอกจากนี้ในสภาจอมมารนั้นยังมีการประชุมที่เรียกว่าวันพัวกีสอยู่ ซึ่งเป็นการรวมตัวของจอมมารทั้งหมดทุกคน ซึ่งการที่จะให้เกิดวันพัวกีสนั้นจำเป็นต้องมีสมาชิกจอมมาร3คนขึ้นไปนำเสนอให้การจัดการถึงจะมีการพัวกีสได้ ในงานพัวกีสส่วนใหญ่จะเป็นการถามถึงสารทุกข์สุขดิบของจอมมารแต่ละคนว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่จะมีบางครั้งที่มีการจัดประชุมครั้งใหญ่ อย่างเช่นในเหตุการณ์ที่ริมุรุประกาศตนว่าเป็นจอมมาร ซึ่งในมุมมองของมนุษย์นั้น มักจะมองว่าการจัดวันโพกีสเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากว่าการจัดงานหลายๆครั้งมนุษย์ไม่รู้เรื่องด้วย และเมื่อวันโพกีสที่มนุษย์ครั้งล่าสุดที่มนุษย์รับรู้นั้นเมื่อพันปีก่อนเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามศักดิ์สิทธิ์ จึงทำให้คิดว่าวันโพกีสเป็นวันที่จะนำพามาซึ่งความโกลาหลและความพินาศมาสู่ดินแดน ต่อไปเราจะพูดถึงเกี่ยวกับสมาชิก ในออสตาแกรมหรือจอมมารแห่งดารา8แฉกกันนะครับ มาเริ่มด้วยที่คนแรก 1. จอมมารตัวแรกของโลกกีคิมสัน สมญานามจักรพรรดิแห่งความมืด เผ่าพันธุ์ปีศาจ รูท สีแดงแห่งจุดเริ่มต้น มีคลาสเป็นจอมมารที่แท้จริง ปัจจุบันอาศัยอยู่ในทวีปน้ำแข็ง กีคิมสันมักจะอยู่ในรูปร่างของผู้ชายที่มีดวงตาสีแดงและผมสีแดง แต่ในความเป็นจริงแล้วกีคิมสันนั้นไม่มีเพศที่แน่นอน สามารถเป็นได้ทั้งชายและหญิง เพราะงั้นไม่แปลกที่เราจะเห็นในอนิเมะที่กีคิมสันมีความสนใจในตัวเลออน จอมมารตัวที่ 2 มิริมนาวา เดสทรอย ทรราชแห่งการทำลาย เผ่าพันธุ์ดราโกนอยด์ คลาสจอมมารที่แท้จริง มิริมเธอเป็นหนึ่งในจอมมารที่แข็งแกร่งที่สุด และเป็นหนึ่งในจอมมารที่มีความเก่าแก่ที่สุด มิริมเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยกังวลอะไรมากมาย แต่มักต้องการหาอะไรทำสนุกๆเพื่อกำจัดความน่าเบื่อหน่ายของเธอ และถึงแม้มิริมจะเป็นเผ่าพันธุ์ดราโกนอยด์แต่เธอก็เหมือนเด็กผู้หญิงธรรมดา จึงทำให้หลายคนนั้นไม่เชื่อและก็สับสน ไม่คิดว่าเธอจะเป็นตัวอันตราย มิริมเธอมักจะใส่ชุดชั้นในสีดำ แต่หลังจากพบกับริมุรุเธอก็จะสวมถุงมือมังกรที่ริมุรุมอบให้เป็นประจำ จอมมารตนที่ 3 รามิริส สมญานามภูตแห่งเขาวงกต เผ่าพันธุ์ภูต คลาสราชินีแห่งภูต ปัจจุบันมาอาศัยอยู่ที่เทมเพสกับริมุรุ รามิริสเธอเป็นหนึ่งในจอมมารยุคแรกๆ พอๆกับกีคิมสันและริมนาวา รามิริสเธอยังเป็นคนที่ให้พรแก่เหล่าผู้กล้า และเธอยังเป็นคนที่คอยรักษาสมดุลของโลกทั้งใบ จอมมารตัวที่ 4 ดากูริว สมญานาม ความโกรธเกรี้ยวของพื้นดิน เผ่าพันธุ์ยักษ์ ดากูริวเป็นจอมมารที่ปกครองพื้นที่อาณาเขตแดนแห้งแล้งทางตะวันตกสุดของทวีปกลาง ดากูริวเป็นจอมมารที่มีรูปร่างกำยำ มีความสูงถึง 2 เมตร และร่างกายที่แข็งแรงของเขาบวกกับแนวโน้มที่เขาไม่เคยปิดออร่าของเขาเอาไว้ทำให้เขาดูเหมือนคนที่สามารถทุบภูเขาให้แตกได้ด้วยมือเปล่า จอมมารตนที่ 5 ลูมินัสวาเลนไทน์ สมญานาม ราชินีแห่งฝันร้าย เผ่าพันธุ์แวมไพร์ คลาสจอมมารแท้จริง ลูมินัส เธอเป็นผู้ปกครองของจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเมเรียที่แท้จริง และเธอยังเป็นผู้ปกครองแวมไพร์ทั้งหมด และนอกจากนี้ลูมินัสยังเป็นหนึ่งในขุนนางปีศาจที่เก่าแก่ที่สุดอีกด้วย ลูมินัสเธอเป็นหญิงสาวที่รูปร่างงดงาม เธอมักจะใส่ชุดโกธิก และดูเหมือนจะชอบชุดเมดด้วย นอกจากนี้ลูมินัสเธอยังชอบอาหารเลิศรสและความบันเทิง มากซะจนเธอขอแลกเปลี่ยนทางด้านดนตรีหลังจากดูคอนเสิร์ตในงานเทศกาลเปิดประเทศของเมืองเทมเพสอีกด้วย จอมมารตนที่ 6 ดีโน่ สมญานามผู้คุมกฎแห่งนิทรา เผ่าพันธุ์เทวดาตกสวรรค์ คลาสจอมมารที่แท้จริง ดีโน่เป็นคนที่เกียจคร้านและชอบเวลาในการนอน ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงใส่ใจในภาพลักษณ์ของเขา และไม่ต้องการที่จะโดดเด่นมากนัก ดีโน่นั้นในตอนแรกอาศัยอยู่ในแดนแห้งแล้งกับดากูลี แต่ต่อมาดากูลีได้ไล่ดีโน่ออกจากบ้าน จึงทำให้กีคิมสันได้สั่งให้ดีโน่ไปเป็นสายลับในเมืองเทมเพส แต่พอริมุรุได้รู้เรื่องนี้ก็ได้สั่งให้ดีโน่ไปช่วยงานวิจัยกับรามิริส จอมมารตนที่ 7 เลออน คอมเวล เลออนนั้นเป็นคนจากต่างโลกและเป็นอดีตผู้กล้าที่ถูกเลือก และได้ใช้สมญานามว่า Platinum Saber แต่หลังจากที่เขาได้รับตำแหน่งจอมมารเขาก็ได้เปลี่ยนสมญานามของตัวเองเป็น Platinum Devil เขาเป็นผู้ปกครองของเอโดรันโด เลออนนั้นมักจะมีคนเข้าใจผิดว่าเป็นผู้หญิงในเว็บแรกเนื่องจากหน้าตาของเขา นอกจากนี้เลออนมักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงอารมณ์เลยมักจะถูกมองว่าเย็นชาและโหดร้าย แต่อันที่จริงแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างใจดี และเขายังเป็นคนที่ชอบสร้างระยะห่างระหว่างเขากับคนรอบตัวอีกด้วย จอมมารตนที่ 8 ริมุรุ เทมเพส สมญานามนิวมี่ ดาวดวงใหม่ เผ่าพันธุ์เดมอนสลาม คลาสจอมมารที่แท้จริง ริมุรุนั้นเป็นคนจากต่างโลก โดยมีชื่อเดิมว่ามิคามิ ซาโตรุ และเป็นผู้ปกครองแห่งสหพันธ์จูราเทมเพส ริมุรุนั้นจะเป็นคนที่ใจดี และมีบุคลิกที่เข้าหาง่าย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะผ่อนคลาย และต้องการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ยุ่งยาก แต่จริงๆแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ขยันทำงานขันแข็งเมื่อมีงานที่เขาต้องดูแล ริมุรุนั้นยังมีพันธมิตรอยู่มากมาย ยังมีลูกน้องที่แข็งแกร่งหลากหลายเผ่าพันธุ์ จึงทำให้ริมุรุเป็นคนที่ถูกกล่าวขานไปอย่างทั่วโลกในความแข็งแกร่งของทั้งเขาเองและลูกน้อง เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของสภาจอมมาร สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ